แผ่นดินใด หรือฟ้า ไกลก็ให้น้ำเขา เสืออย่าคิดอะไรสู่เขา ขวัญ อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกน้ำค้างทางตรง ควันว่าเพลิงชนป่าเขาลำเนาไพร มาพัดพวงพยอม พา น้ำหอมให้ชื่นใจ เราพาน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะร้อยให้ สวยรวย
ครับ
ทุกคนเนี่ยก็ต้องรักในวัฒนธรรมของอีสานของเฮาเนาะจ้ะ
ครับ ที่นี่จะขอแนะนำตัวพิธีกรทั้งสองคนนี้ก่อนนะครับ พิธีกรคนแรกเป็นผู้สาวงามงามงามแต่ยังกลางคืนนี่กระดับยังก็เป็นกระเบิ่งบ่ได้อยู่จักเป็นหยัง แนะนำตัวครับพิธีกรฝ่ายหญิงครับ
จ้าชื่อสุดาอินทวงศ์นะจ๊ะเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่4จ้ะมาจากจังหวัดสกลนครจ้า
ครับ แล้วก็ เราชื่อเล่นว่า พี่ปุ้ยนะครับ เอิ้นว่าพี่ปุ้ยก็ได้
จ้า
สำหรับตัวกับผมนะครับ นักศึกษาแพทย์วิษณุโกรัมนะครับชื่อเล่นว่าชื่อหมอนักครับ อยู่คณะแพทยศาสตร์ปี2ครับ นี่ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงชุดยิ่งใหญ่อลังการจากวงโปงลางของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชิญชมได้ณบัดนี้ครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอเสียงสวัสดีครับ แอลเด้งดีดี เฮ้ย จะเป็นพักโคตรขนาดบ้านเนี่ย เด้งเด้ง โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ สุดยอดของธรรมศาสตร์ ความเป็นลาวถึงแม้หน้าตาลาวแต่ก็ลำสวยครับ ม้วนบาเนี่ย ยกไม่ยกมือได้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากฟ้อนอยากเต้นบ่ว่าการมือนี้ความหวนความซื่นโอ้ โอ้ อย่ายอมแพ้เพื่อนบาดิ จับตามองดีๆนะครับเด้อจะเกิดอะไรขึ้น มั่นใจครับรอยยิ้มของเธอช่างมีเสน่ห์เหลือเกินทำให้หัวใจผมแทบสลาย ม่วนขนาดมือดี ก็นานี่เลยผู้เบากินแมวผู้เบากินกระไรถ้าการครับ รุ่นพี่นะครับรุ่นน้องวิสานของเราเพิ่งจะเดินทางมาแต่ไกลนะครับ มาแต่หลายจังหวัดมากหน้าหลายตาครับวันนี้ ขับรถเก่งเข้านะสุดยอดรุ่นพี่เขาก็ได้ เสีย พิธีกรมีเสน่ห์เหลือเกิน อัพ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  มาเลยเด้อครับเด้อบ่ว่ากันผู้ใดอยากฟ้อนอยากทำอยากเด้าอยากเต้นบ่ว่ากันมื้อนี้ชมรมเฮาเอาความสนุกสนานมาพบกับพ่อแม่พี่น้องให้ทุกท่านได้เบิ่งได้แย่งมื้อนี้ครับ
หน้าห้านก็ยังว่างเนาะจ้าเนาะ
โอ้ยพิธีกรประมาณหน้าห้านก็ยังว่างบาทนี่ ผู้ใดสิมายาวกับมายาวเลิศบาท เบิ่งลีลาของเพิ่นนะครับเด้อ ท่าไม้ตายจากประเทศจีนครับ
การเปิดตัวของนางไห
อันนี้คือนางไห จกใต้จกเทิง นางไหนะครับ ของเขามันคืออย่างผมก็บ่รู้จัก เบิ่งลีลาของเพิ่นนะครับทั้งแอวทั้งหน้าทั้งตาทั้งมือทั้งอ่อนต้อยอ่อนต้อยประทะอยู่ทั้งนั้นต้องสิเห็นแต่นั่นเนาะพี่น้องเลย นี่เป็นการเปิดวงรุ่นใหม่นะครับเนาะ เพิ่งเตรียมมาเมื่อนี้ ผู้ใดจะเอาดอกไม้นั่งไหนนะครับเด้อ5 บาท 10 บาท ลุกขึ้นย่องเยาะย่องเยาะนะครับเด้อ ผู้ใดเก็บอารมณ์บ่ได้ก็ได้ มีคนแจ้งว่าไหลลมครับ เพราะว่าไหมันใหญ่หลาย ย้อนแต่ไหมันลม เบิ่งนะลำจะมันงามงามจากคนบ้านใดครับ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า ขาซ้ายเพิ่นว่า จังหวะการลำ แอวก็ดีก็ดี มาทาง ที่ดีคือเว่าอยู่เนาะ อันนี้นะครับเพิ่นว่าแอวมีประสบการณ์ ผมมาเดียวนะครับเนาะเบิ่งแล้วแอวมีประสบการณ์อีดี เอาดอกไม้ดอกไรไปให้เด้อครับเด้อ บ่แพงกับ5 บาท 10 บาท